โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้อง โอ้โห พี่น้องนี่คือกั้งสวีเดนนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาดักกั้งหรือว่ากุ้งครับกั้งหรือว่ากุ้ง
คล้ายๆกุ้งนะครับแต่ว่าเป็นกั้งสวีเดนนะครับเป็นกั้งสวีเดนพี่น้องแล้วเยอะมากนะครับนี่คือเป็นฤดูการดักกั้งเราไม่
ดักกั้ง
ดักเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับเราจะดักแบบนี้แล้วเราใส่อาหารไปนะครับเราใส่อาหารไปแบบนี้เลยพี่น้องเนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราดักเย็นนี้แล้วเราเก็บพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะตอนนี้เรากำลังเก็บของภาระข้ามไปนอนเกาะอีกฝั่งหนึ่งครับผมเดี๋ยวเรารับชมกันนะครับว่าเราดักกั้งสวีเดนเป็นยังไงแล้วตัวใหญ่ๆเท่าถ้ำเลยพี่น้องรับชมกันนะครับ เบื่อแล้วร้านเหล้าเรามานอนเกาะกันดีกว่านี่ก็สัมภาระมากมายมีลูกชายด้วยอันต้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อ
ตอนนี้เรากำลังทำเหยื่อเพื่อจะดักกั้งกันเป็นเหยื่อปลานะครับเราใช้เป็นปลาเป็นบ้องเป็นบ้องใส่ในตาข่ายดักใช่ไหมน้องเบา
ใช่ใช่ครับใช่
นี่ก็เป็นแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะทำการดักปลาดักกั้งกันเราต้องมาทำชำระเหยื่อก่อน ครับถ้าเราควันแบบนี้ก็ขาดครับผมมือโอเคเดี๋ยวรับชมกันนะครับว่าเป็นยังไงครับการดักกั้งสวีเดนนะครับรับชมกันเลยครับผม นี่เรากำลัง ไปดักกั้งนะครับนี่คือที่ดักกั้งนะครับแล้วก็ใส่เหยื่อนะครับตรงนี้นี่ก็มีน้องบ่าวมาจากนอตช้อปปิ้งนอตช้อปปิ้งโอ้โหคนพายน้องไม้คนพายน้องไม้อาหานี่ก็ลูกชายด้วยครับลูกชายอันตันเป็นขาต้นเป็นขา ตอนนี้เรากำลังไปดักกั้งนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับพรุ่งนี้เช้าเราจะมาจับตอนเช้านะครับเดี๋ยวดูกันนะครับเอาครับทีนี้เราก็ใส่เนื้อปลานะครับเพื่อดักกั้งเราก็ใส่เข้าไปในตรงนี้เป็นเข็มกัดแล้วก็ ดึงเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เราก็ปิดนะครับแบบนี้เดี๋ยวกั้งมันจะเข้ามาในรูนี้เพื่อจะมากินปลาของเรานะครับ ปลาแล้วก็เราก็โยนลงไปโยนตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็โยนลงไปเลยนะครับโยนแบบนี้ลงไปเลย โยนเข้าไปแล้วก็มีทุ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บกันตรงนี้เลยนะครับนี่คือวิธีการดักกั้งสวีเดนแบบนี้นะครับคือกั้งตัวใหญ่มากกั้ง1 ปีมี1 ครั้ง เขาจะดักกั้งในช่วงเดือนนี้ใช่ไหมครับผม
เดือนครับเดือนสิงหา
เดือนอากุสตี้เดือนสิงหาคมนะครับนี่คือเดี๋ยวเราประมาณ50 อันเราจะดักรอบเกาะเลยครับผมเราเสียค่าดักนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับว่าเป็นยังไงครับดักไปเรื่อยๆเลยครับผม อันตัน
นี่มันมีเนี่ย
วู้ฮู้ไอ้รูริสปูเบ ยา วู้ฮู้
นี่นะครับเราก็จะโยนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีทุ่นแต่พรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บ
สุดยอดเลย
กัปตันเป็นไงบ้างเนี่ยเนาะ กัปตันเมาลมเนี่ย โยนไปนู่นน่ะนู่นดู อุ้ย
มันได้อยู่บ่ลึก
น้ำบ่ลึกตัวยัง จบไปอีกไปอีกไปบันออกบันออกบันออก เนี่ยดึงออก
ยอดเลยครับดักกั้งสวีเดนวันนี้โอ้โหเรามารวมตัวกันวันนี้นะครับผมแก๊งโนดช้อปปิ้งดักกั้งกันสุดยอดเลยพี่น้อง
ไกลฟังไปหน่อย
แล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวก็โยนลงไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกได้พี่
เดี๋ยวเอามาอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวเรามาเก็บตอนเช้า
ตอนนี้ก็กั้งกำลังขึ้นมานะครับเรามาตรวจสอบดูตัวนี้ประมาณเที่ยงคืนใช่ไหม เที่ยงคืนนี่ก็เข้ามาเต็มเลยนะครับ ดูนะครับโอ้โห นี่ขนาดเที่ยงคืนนั้นนี่ถ้าพรุ่งนี้เช้าจะเยอะขนาดไหนครับผม โอ้โหดูนะครับ สดๆในน้ำเลยนะครับนี่ โอ้โห เยอะมากครับพี่น้องมันกำลังมากินปลาเนื้อปลา
ดึงมาอีกไกลๆ
นี่คือลม สดๆนะครับ อือหือ
คักกว่า
โอ้โห สดๆเลยนะครับพี่น้องโอ้ ดู
20 ตัวได้นะ
อันนี้เที่ยงคืนนะเนี่ยแล้วถ้าพรุ่งนี้เช้าขนาดไหนเนี่ย โอ้โหมันกำลังเข้ามากินเนื้อปลา เต็มเลยนะครับนี่ เที่ยงคืนอ่ะแล้วถ้าพรุ่งนี้เช้ามันขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหป๋า
2,000 years later.
เอาครับทีนี้เราก็ พยายามดึงแล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเสียงเด็ดขึ้นเลย แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะครับผมนี่คือวิธีการดักกั้งแล้วก็มันมีทุ่นลอยอยู่ประมาณ50อันนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาว่าจะมีกั้งหรือเปล่านะครับแบบนี้เลย โอ้โห ดึงขึ้นมานะครับมีไหมครับมีไหมครับมีไหมครับ เพียงขอให้มีนะครับขอให้มีนะครับผมขอให้มี โอ้โห พี่น้องนี่คือกั้งสวีเดนนะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องและทีนี้เราก็เปิดตัวนี้นะครับเพื่อจะเทลงมาในกระถางของเราแบบนี้เลยครับ โอ้โห ใช้ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นอีกนะมี50อันนะครับเป็นทุ่นขาวๆนี่นะครับผมเราพยายามเก็บไปหมดเลยนะครับ สุดยอดพี่น้องดูต่อไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับนั่น เทลงไป เรื่อยๆสุดยอดเลย ได้ไปได้อันนี้ครับ ดูลุ้นกันนะครับผม นี่คือวิธีการดักกุ้งพี่ดีน้อง จะมาหากินกันบ้างครับผม ใครสนใจกั้งนะครับติดต่อมาเลยครับผม ทั่ว <laughs> สวีเดน โอ้ โห โอ้ พี่น้องโอ้โหเต็มเลยโอ้โห ยอโอ้เต็มเลยพี่น้องกั้งโอ้ น้องเดี๋ยวเราเทลงนะครับ แบบโอ้โห ดู โอ้โห โอ้โห เยอะสุดยอด ได้ไหม
ไม่น่าจะได้นะพี่หนักอยู่
หนักเหรอ
หนักเอาเรื่อง
โอ้โห โอ้ยน้องชายเราโอ้โหสุดยอดเลยไหม โอ้โห เยอะไหมเยอะไหม โอ้โหเยอะมากเลยหลายตัวเลยหลายตัวเลย
เลยครับ
โอ้ย ใช้ได้ เยอะ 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 นั่นเยอะไหม โอ้โห
เยอะ เยอะ
เยอะ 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 เฮ้ยยา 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 โอ้โห โอ้โห พี่น้อง โอ้ย คำว่าเฮ้ยยาละมา เฮ้ยยา พี่น้องเอ้ย แล้วก็เราใส่แล้วครับพี่น้อง เยอะอย่างแรงเลยพี่น้อง โอ้โห แล้วเราก็เทลงเลยพี่น้อง เทเลยพี่น้อง เดี๋ยวเทไปเลย ไหนมืด
โอ้ พี่ได้โคตรเยอะเลยว่ะ
จริงเหรอ
โอ้โห เนี่ย
โอ้โห สุดยอด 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 สุดยอดเลย เอ้า เทลงไป โอ้โห พี่น้องดูเยอะอย่างแรงครับตอนนี้ เต็มเลย เต็มเลย กั้งของเรา โอ้ย อันนี้หนักชิบหายว่ะ โอ้โห หนักว่ะ หนักว่ะ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห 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 พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง โอ้โห เยอะ เยอะอย่างเลยพี่น้อง น้อง โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง โอเค เอาครับ วันนี้เราก็จับกั้งเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานของเราด้วย โหนดช้อปปิ้ง ดินช้อปปิ้งนะครับผม วันนี้อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม